ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวไกลหน่อยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง ปิดทองฝังลูกนิมิต แต่เรามาภาคตะวันออกก่อนใครนะคะ ตรงนี้คือตรงไหนคะคุณส้ม
ที่นี้นะคะ เป็นหาดเจ้าหลาวนะคะ และตรงที่เรายืนอยู่นี้ก็คือวัดคลองขุดตำบลคลองขุดอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขากำลังจะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีกี่วันคะ มีกี่วัน
เขาเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 4 นะคะ
ค่ะ
24 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์
โอ้ ใครนะคะที่อยู่ภาคตะวันออกหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ หรือภาคไหนก็ได้ มาได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้มีเป็นสิบสิบวันเลยนะคะ ท่านผู้ชม บุญแรกนะคะ วัดแรกหมวยจะปิดที่วัดนี้แหละค่ะ วัดเจ้าหลาวนะคะ ซึ่งอยู่จันทบุรี แล้วก็ตอนนี้วันนี้ก็มีพิธีปลุกเสก
ได้จัดงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตได้จัดงานเททองรอพระประจำวันและเปิดกองการกุศลตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ของบารมีทุกพระองค์ทุกตัวยานโปรดจงจะมาอนุโมทนาบุญ และเปิดคลังสมบัติ เปิดทั้งเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองสิ่งของทุกท่านพึงปรารถนา เปิดกองการกุศลให้กับญาติโยมนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ขออัญเชิญถึงท่านท้าวชมพูทวีปเจ้ากรุงกาลีพระภูมิยสุคน เจ้าที่เจ้าตาเจ้ายายของทุกท่านพร้อมพิธีวันนี้ขอเชิญพระชัยทัตเจ้าวัดบริเวณห้องร้องประกาศวิจัยหน้าพระราชสักราคีเชิญแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระเผือกพระพายพระโพธิ์ศพพระยรุณที่มีพระชนยิ่งใหญ่ แม่นางคอยแม่นางกวักผู้จิตใจเมตตาเชิญถึงเจ้ากรรมนายเวรตัวเวรชะตาพญายมราชยมบาลเทพโทษถึงคุณในวานโกสิบห้องประการโปรดจงที่มาอนุโมทนาบุญเปิดบารมีประทานพรในงานมงคลพิธีในวันนี้ด้วยเถิด
ศรัทธาญาติโยมทั่วทุกสารทิศ
พระเจ้าค่ะ เสมอมา โอมอิติปิเทวาภิเษกวัตถุมงคลวัดเจ้าเหล่านี้ด้วย
ทั้งในประเทศ ต่างประเทศ เมื่อมาพบกัน
เถิด พระใหญ่ ทั้งปี ชั้นบาดาลพระเจ้าค่ะ เพลงสยามนุสติและมัดเมืองจันทร์รับเสด็จพระมหากษัตริย์ไทยขอเชิญองค์พระสยามเทวาธิราชเจ้า ปงคนพันบุรพาพระมหากษัตริย์ทุกรัชสมัย ตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีกรุงศรีอยุธยาองค์ธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ ขอเชิญพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพ่อขุนเมืองรายมหาราชขอเชิญดวงพระวิญญาณองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชองค์จักรีองค์หลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขอ เชิญ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 มหาราช ขอเชิญองค์พระมหากษัตริย์ทั้ง 9 รัชสมัย ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 9 ขอเชิญดวงพระวิญญาณวีรกษัตรีไทย องค์สมเด็จพระเจ้า พระนางเจ้าอุมาเทวีเจ้าท้าวสุรนารีแม่ยาโมเทกษัตรีท้าวศรีสุนทร ลูกขอยอกรอัญเชิญองค์พระแม่เจ้าสุพรรณกัญญา แม่พานางเรือรบองค์พระแม่เจ้ารำไพตรี ขออัญเชิญองค์สมเด็จย่าพระพี่นางเธอ ขออัญเชิญดวงวิญญาณวันนี้หลวงพ่อได้มอบเหรียญที่ระลึกองค์พ่อร.5 องค์พระปิยมหาราชองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพร้อมทหารกล้า มอบให้เป็นที่ระลึกกับเจ้าภาพที่มาทอดผ้าไตรเป็นเจ้าภาพผ้าไตรทอดผ้าป่ารอยฟ้าขอบารมีท่านจงมาเป็นศักดิ์เป็นศรีเป็นสิริมงคล และจงมาคุ้มครองปกปักรักษามาค้ำมาคูณให้ทุกท่านที่ได้รับเหรียญวัตถุมงคลท่านไปบูชาที่เป็นเจ้าภาพผ้าป่ารอยฟ้านี้ด้วยเถิดไปค่ะ ลำดับต่อไปขอบารมีทุกท่านเชิญครูในชั้นมนุษย์นะและใด วยาถ้าจำชื่อได้ก็เชิญท่านมาอนุโมทนาบุญกับเรามาฉลองความสำเร็จนะเสมอรับครูในชั้นมนุษย์สาธุอุกาสะนะโมนมัสการ ข้าพเจ้าขอเชิญถึงคุณครูผู้รู้ไสยศาสตร์ ครูเวทมนต์คาถาครูตรวจยกชะตาราศีครูพระยินดีครูทุกแขนงวิชาครูข้าราชการครูกิจการงานบริษัทใดๆครูกิจการทำไร่ทำสวนทำนาทำการประมงทำการค้าการขายเชิญครูบิดามารดาปู่ตายายายครูอุปชาอาจารย์ของทุกท่านผู้ล่วงลับไปตามบรรดานี้และขอเชิญดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่ได้ร่วมสร้างวัดเจ้าหลาวตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ที่ข้าพเจ้าเอ่ยพระนามถึงก็ดีเอ่ยพระนามได้จัดงานฉลองความสำเร็จงานพุทธาเทวาภิเษกและผูกพัทธสีมาขอเชิญทุกดวงวิญญาณจงมาอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สิงหายเจ้าพ่อเสือเจ้าพ่อขุนด่าน ขอเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าเหลา ขอเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาแหลม เจ้าพ่อเจ้าแม่เขาเขียวเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาแดง ข้าพเจ้าขอเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่คลองกระสังข้าพเจ้าขอพ่อเจ้าแม่เกาะโกดเกาะช้างเจ้าพ่อเจ้าแม่คลองใหญ่ ขอเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาสมิง เจ้าพ่อเจ้าแม่แหลมสิงห์ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เจ้าพ่อ เจ้าแม่ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้ามหาสมุทร เจ้าถนนหนทางทุกเส้นทาง แม่ยานางรถขอเชิญแม่ยานางเรือ ข้าพเจ้าขอ ตลอดถึงกุมารโรกุมารีกุมารทั้งหลาย ทั้งองค์หญิงและองค์ชายอย่าได้ถือสา ข้าพเจ้าชื่ออะไรนำคนได้บอกชื่อนำคนของท่านนะ พราหมณ์ระเบียบผู้น้อยได้ปัญญาขออัญเชิญและขอบารมีทุกท่าน วิยาวัจกรคณะกรรมการทุกคนท่านสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่มาร่วมพิธี อัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไรทั้ง16ชั้นฟ้าทั้ง15พระธรณี14ชั้นบาดาล1ชั้นมนุษย์ตลอดถึงดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่ได้ก่อตั้งวัดเจ้าเราไม่ว่าจะอยู่ภพใดภูมิใด ขอให้ทุกท่านอธิษฐาน สันนิบาตรับส่วนบุญตังอัมเหหิกตังปุญญัง บุญกุศลใดที่ค้ำจุนสัตว์ในโลกนี้และโลกหน้า ข้าพเจ้า ชื่ออะไรนำกูได้บอกชื่อนำสกุลของท่าน พระครูสังฆรักษ์กาดภูมิสุขกโมรุงปู่บุญเลิศ พร้อมไวยาวัจกรคณะกรรมการทุกท่าน และท่านสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่ร่วมจัดงานในครั้งนี้ผู้ภักดี ร่วมใจกันบรรเลงกระชังเพื่อสุขประโยชน์สัพเพตังอนุโมทิตวา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าจงช่วยประโมทช่วยอนุโมทนาสมัคตาสารเนลตา ด้วยความเรื่อมใสพระพุทธศาสนา ด้วยความเรื่อมใสพระธรรม ด้วยความเรื่อมใสพระอริยสงฆ์ด้วยความเรื่อมใสองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไร้คุณบิดามารดาปู่ตายายยายครูบาอาจารย์ จึงได้จัดพิธีบวงสรวงอัญเชิญท่านเสด็จลงมารับอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพรียงกัน ปมาครีหิตาหุนโตมานิมยังพันเต ปังสุกุระจีวรานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุระจีวรานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าปังสกุลจีวร ที่จะทอดผ้าป่าลอยฟ้า ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ ผ้าปังสกุลจีวร ทอดผ้าป่าลอยฟ้า ในวันนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย มั่งมีสีสุข มีโชคมีลาภ และประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ตลอดกาลและนานเทอญ อนุโมทนา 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 เอาพระไตรมาวางได้เลยนะพระไตรมาอย่างยอดอุโบสถเลยนะ วางได้เลยวางได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวท่านพิจารณาผืนสองผืนก็ใช้ได้แล้วอยู่บนต้นพิธีเพราะว่าของติดกันอ้าว งานสบายดีไหมเนี่ย ผมไม่เจอนานเลยนะ สาธุสาธุ ค่อยๆวางแม่แถบนี้มันก็ได้แถบนู้นก็มั่งก็ได้ค่อยๆวางค่อยๆวางใจเย็นๆใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ รอแป๊บหนึ่งพ่อรอแป๊บหนึ่ง โอ้โหเห็นญาติโยมมาเพิ่มใจแทนหลวงพ่อเพิ่มเลย ครับ ใจเย็นๆแม่ใจเย็น นี่เดี๋ยวเดินอีกเที่ยวเลยนะเดี๋ยวพอหลวงพ่อพิจารณาผ้าไตรจีวรแล้วเดินมารับเหรียญ <laughs> รับเหรียญเลยฮะ อ๋อรอพุทธาภิเษกก่อนเหรอ อ๋อได้ แล้วก็เก็บบัตรไว้ดีเก็บบัตรไว้ดีนะเก็บบัตรไว้ดีเดี๋ยวมารับเหรียญนะมีแค่350เหรียญเองใครที่มีบัตรมีเบอร์นะ เดี๋ยวมารับเหรียญเอาไป เดี๋ยวพ่อรอญาติโยมแป๊บหนึ่งรอญาติโยมแป๊บหนึ่งนะแม่เห็นแล้วปลื้มใจจริงๆเลยปลื้มใจแทนหลวงพ่อจริงๆนะ แล้วก็ใครจะไปจุดธูปอะไรได้ทั้งนั้นเลยนะตอนนี้แล้วแต่เลยนะ เอาโอ้โหน่าปลื้มใจจริงเลยหลวงพ่อขนาดวันแรกเนี่ยนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุในสายทานพลังศรัทธาน้ำใจ นะ นี่แหละแล้วเราเป็นสะพานบุญด้วยนะเนี่ยพระไตรของเราเนี่ย จะอยู่ไปอีก10 กว่าวันให้ญาติโยมเขาได้อนุโมทนาบุญกับเรานะเนี่ยมาทำบุญแล้วยังแบ่งบุญให้กับคนอื่นเนี่ยเป็นทั้งมหาเศรษฐี มีทั้งบริวารนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งหลวงพ่อรอแป๊บหนึ่งเอาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบญาติโยมอธิษฐานก่อนเอามาทอดผ้าเลยมาทอดผ้าเลยกรรมการจัดให้เรียบร้อยจัดให้เรียบร้อยจัดให้เรียบร้อยตรงกลางได้ไหมไปตรงต้นไปตรงต้นจัดให้เรียบร้อยก่อนนะ เอาจัดให้เรียบร้อยนี่เขาเรียกว่าผ้าไตร พระป่าลอยฟ้า นะพระป่าลอยฟ้าสามัคคีเห็นไหมเนี่ยโอ้โหน่าปลื้มใจจริงๆเลยเนี่ย โอ้ เอาอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนนะ แม่เห็นแล้วปลื้มใจแทนหลวงพ่อเกินเลยนะโอ้คณะศรัทธาญาติโยมเจ้าเหล่ามีความพร้อม มีความสามัคคีกันจริงๆเลยนะ ทีนี้อีก10 กว่าวันใน10 กว่าวันยังไงต้องมาช่วยกันนะมาช่วยกัน วันนี้จิตอาสาก็มาทำพิธีแล้วเดี๋ยวก็จะต้องสับเปลี่ยนกันมานะ เอาแล้วนั่งที่เดิมเลยนะนั่งที่เดิมเลยนะ ทอดเสร็จนั่งที่เดิมนั่งที่เดิมนะ นั่งที่ออกนู่นเดี๋ยว ยังรออีกผืนหนึ่งมาใครยังไม่ได้วางมีไหมใครยังไม่ได้ทอดผ้าไตรมีเปล่าใครยังไม่ได้ทอดมีไหม ใครจะเพิ่มก็ได้นะใครจะเพิ่มก็ได้นะ เอาเมื่อพร้อมแล้วเอาทุกท่านพนมมือขึ้นนะจะได้กราบรัตนานิมนต์หลวงพ่อนะได้กราบรัตนานิมนต์หลวงปู่
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังปังสกุลจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนาติทุติยัมปิอิมังปังสกุลจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนาติตติยัมปิ อิมังปังสกุลจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนาติ
สาธุสาธุสาธุลำดับต่อไป
นี้เห็นแล้วก็ปลื้มใจ วันแรกเนาะ ก็ไม่ได้ออกอากาศมากเท่าไหร่มากันถึงขนาดนี้ก็ถือว่าดีใจแล้ว ว่าวันแรกมาก่อนใคร มีโชคก่อนใครเนาะ อายุมั่นขวัญยืน มีแต่ความสุขความเจริญ มาวัดเจ้าหลาวแล้วก็มีความสุข ก่อนจะกลับลงทะเลหน่อยก็น่าจะดีเนาะเล่นน้ำทะเลให้ชื่นใจเลย เพราะว่า เจ้าหลาวอยู่ติดทะเล อยู่ติดทะเลอาหารทะเลสดๆแวะได้ทุกร้าน แต่ต้องจ่ายตังค์เขานะ <laughs> แวะได้ เนาะอนุโมทนาบุญเพื่อไม่เป็นการเสียเวลารับพร อุทิศบุญกุศลให้กับปู่ย่าตายายทั้งหลายขอให้ได้รับบุญกุศลกันมากๆวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมบุญกุศลวัดเจ้าหลาวแล้วขออนุโมทนาบุญด้วยเถิด
สาธุ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต
สาธุรวยสาธุเป็นเศรษฐีสาธุมีความสุข ครับบัดนี้ ในพิธีการบวงสรวงและทอดพระป่า